ทักทายวันอังคารนะคะทุกคน ตอนนี้ปัญหาเรื่องการคอมเมนต์ของเราก็ยังไม่หายดีนะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าไปหาเพื่อนหลายช่องเลย ไม่ติดอีกแล้วนะคะ ช่องหลักนะคะ ไม่ติดอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก็ช่วงเช้าน่าจะติดของเมื่อวานนะ แต่พอช่วงค่ำๆช่วงดึกอะไปย้อนไปดูให้หลายคนเลย เมื่อเช้าไปเช็คดูคอมเมนต์เราไม่มีสักคนเลยอย่างของพี่ไปดูให้พี่ตุ้ม ติดอยู่อันเดียวค่ะทุกคน ติดอยู่อันเดียว แต่ว่าดูไปสามติดไปอันนึงเฮ้ยคิดว่าจะหายแล้ว ก็ยังเป็นอยู่นะคะ ทุกคนยังเป็นอยู่ ไม่หายเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าจ๋าเมื่อป้าจ๋าหนูไปดูให้ป้าจ๋าคอมเมนต์ไม่ติดเลยค่ะ ไปช่องหลักอะคอมเมนต์ไม่ติดเลยค่ะป้าจ๋าเดี๋ยวหนูจะไปช่องรองซ้ำอีกนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ช่วงเช้าก็ติดบ้างค่ะ แต่หน้าช่วงบ่ายช่วงค่ำน่าจะไม่ติดเลย เพราะว่าหนูไปเช็คดูวันนี้ เอ้า หายหมดเลยของป้าก็ไม่ติด ของป้าก็ไม่ติดค่ะ เมื่อวานหนูดูให้ป้าช่องหลักอะแต่ติดไม่ติดแต่ช่องรองน่าจะติดอยู่ ช่องรองยังติดอยู่นะหนูเห็นของน้อง ก็คือหลายคนเลยที่หนูไปดูเมื่อวานเนี่ยหนู <laughs> ไม่ติดอีกแล้ว ช่องหลักอะติดบ้างไม่ติดบ้าง วันอย่างวันเนี้ย ไปดูย้อนหลังให้คุณให้พี่หน่อยก็ไม่ติดเหมือนกัน เดี๋ยวเอาสวัสดีค่ะพี่บัว พี่บัว <laughs> สวัสดีค่ะพี่บัว สบายดีไหมคะ ตอนนี้คอมเมนต์หนูก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะพี่ ใช่ค่ะ สงสัยเราเว้นเยอะมั้งเมื่อวาน <laughs> พอเราเว้นเยอะปุ๊บเป็นเลยเฮ้ยเสียดายเนาะพอเราเว้นเยอะเราก็อยากจะดูเพื่อนที่ให้ครบทุกคนเนาะสรุปก็คือ ก็หายไปแบบเยอะเลย ช่องรองก็ยังพอติดอยู่นะ แต่ช่องหลักเมื่อวาน เมื่อเช้าหนูน่าจะไปหนูช่องไปช่องรองให้พี่นะพี่บัวน่าจะติดอยู่นะไลฟ์แต่ว่าช่องหลักปะไม่ติดเลยค่ะพี่หนูก็เพิ่งรู้ตัว <laughs> ใช่ค่ะ เมื่อวานหนูก็คิดว่าติดเนาะเพราะว่าช่วงเช้ามันยังพอติดอยู่ หนูก็เลยตอนกลางคืนตอนเย็นหนูก็พยายามดูให้เพื่อนคนนู้นคนนี้ดูนู่นดูนี่ดูเยอะเลย ก่อนนอนอะไรเงี้ยหนูก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่กว่าหนูจะได้นอนก็ตี 1เนาะพอเช้า พอเช้าอ่ะหนูไปดูให้พี่คนนึง ดูให้พี่หน่อยนี่แหละ <laughs> ทีนี้อ้าวไม่ติดแสดงว่าเมื่อคืนต้องไม่ติดแน่เลยก็ลองไปเช็คดูที่หนูดูเมื่อคืนอ้าวจริงๆด้วยก็คืออย่างก็มีบ้างติดแต่ติดน้อยติดน้อยกว่าอ้าวโอเคเรามาคุยเรื่องต้นไม้กันดีกว่านะคะ อันนี้ต้นไม้อันนี้ก็จะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะทุกคนเป็นต้นเศรษฐีพันล้าน ซึ่ง ต้นเศรษฐีพันล้านต้นเนี้ยมันสามารถมีความสูงได้ถึง2 เมตรเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์สวัสดีนะคะพี่ ปัญหาเรื่องคอมเมนต์ก็ยังเป็นหายอยู่นะคะทุกคนพอเราชะลอชะลอหน่อยก็จะกลับมาดีพอเราดูเยอะๆหน่อยก็เป็นอีกเหมือนเดิม <laughs> ประมาณนั้น อ่ะอันนี้ก็คือต้นเศรษฐีพันล้านนะคะนี่ ต้นเศรษฐีพันล้านก็จะเป็นต้นไม้มงคลที่ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ใช่ค่ะพี่มันสามารถมีความสูงได้ถึง2 เมตรเลยนะคะพี่บัวหนูเคยปลูกได้สูง2 เมตรเลยแต่ว่ามันตายเพราะว่าพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเราจะต้องเก็บเอาเข้าบ้านทีนี้ แสงมันไม่พอค่ะพี่บัวแสงมันไม่พอมันก็เลย มันอยู่ข้างในบ้านประมาณ 3-4 เดือนทีนี้มันก็เลยรากเน่าค่ะด้วยความที่แบบแสงแดดมันไม่เพียงพอว่าเพราะว่าเขาก็ถึงแม้จะเป็นต้นไม้ในร่ม ถือไม่ได้ต้องการแสงแดดจัดนะคะแต่ว่าเขาก็ยังชอบแสง ถ้าแสงไม่ถึงก็จะทำให้ สามารถ เหี่ยวแล้วก็ตายได้สวัสดีค่ะพี่พรานพี่พรานพรหาอยู่หากินนะคะ ตอนนี้ <laughs> เรามาคุยกันต่อเนาะ นี่ค่ะพี่บัวแล้วเวลาถ้าเขาโตกว่านี้เขาจะมีลูกๆอยู่ตามขอบใบแบบนี้นะพี่เขาจะมีลูกเล็กๆเกิดขึ้นตามขอบใบซึ่งเราก็สามารถเอาไปเพาะไปขยายพันธุ์ได้เลย ก็จะขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นแพนด้านะคะต้นแพนด้าก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะต้นแพนด้าสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยใบเหมือนกันเลย นี่ เห็นไหมพอมันร่วงออกมาแบบนี้เขาก็จะมีรากเลย เขาก็จะมีรากเลย ก็จะเป็นพืชที่ต้องการต้องหยุดอันนี้เห็นไหมมันเริ่มออกลูกแล้ว พี่สมศักดิ์ก็ทักทายพี่บัวนะคะเห็นไหมมันมีลูกแล้ว อันนี้มันร่วงของมันเองแล้วมันก็ออกรากของมันเอง <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย เฮ้ย นี่ค่ะอันนี้ก็จะมีชื่อว่าแพนด้านะคะ เป็นไม้ประดับ ที่มีใบ สวยมีใบมีจุดสีน้ำตาลคล้ายๆแพนด้า สวัสดีขอบคุณทั้ง 12 ท่านนะคะ พี่ป้าจ๋าก็ทักทาย พี่สมศักดิ์นะคะ คนเมืองสาเกตนคร อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรเนี่ยดราก้อนใช่ไหมทุกคนก็เป็นไม้มงคลหมดเลย อันนี้ก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ เลี้ยงง่ายอยู่ แต่เวลาหน้าหนาวก็ต้องเก็บเข้าบ้านอีกเหมือนเดิม <laughs> หนูเบื่อตรงนี้แหละ เวลาปลูกต้นไม้ เมืองหนาวเวลาหน้าหนาวก็ต้องเอาเข้าไปเก็บ แล้วทีนี้บางทีมันก็อาจจะตายได้ในช่วง หน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวก็ 3-4 เดือนเลยกว่าจะหมด มันก็เลยทำให้ เหมือนความตายหงายเป็นเลยใช้ใบปลูกใช่เลยค่ะ น่าจะตระกูลเดียวกันนะคะ ความตายหงายเป็น แต่ว่าอันนี้มันจะมีหยัก น่าจะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าไอ้นี่มันจะมีหยักยิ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 กสวยดีค่ะ ความตายหงายเป็นก็น่าจะใบน่าจะกลมๆหน่อยเนาะมันน่าจะตระกูลเดียวกันนะพี่บัว แต่หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> สวัสดีค่ะย่าวานตอนบรรยากาศวันนี้ก็คือฝนตกพรำๆนะคะย่า ย่าถ้าหนูไปช่องจริงนะหนูไม่ติดเลยนะคะ หนูต้องไปช่องรองวันเนี้ย เมื่อวานช่องจริงหนูติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่วันนี้ก็คือไม่ติดเลย เมื่อวานตอนบ่ายก็คือไม่ติดเลย ดูให้ใครก็คือไม่ติดเลยสักคน <laughs> หนูไปดูย้อนหลัง โอ๊ยตายแล้วไม่ติดเลย ตาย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  <laughs> ขอบคุณค่ะย่าดูแลต้นไม้ดีมาก ก็ บ้านย่าไม่ตกค่ะ เนี่ยตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ว่าตกแบบพรำพรำพรำไม่ได้ตกแรงมาก แต่ก็ดีตกแบบนี้จะทำให้ต้นไม้หรือว่า พืชผักมันสวย แต่หนูรอฝนมา2 เดือนกว่านะคะเพิ่งตกวันเนี้ย ตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหา แล้วก็เนี่ยเดือนกันยาเนี่ยเป็นวันแรกที่ฝนตก <laughs> รอมานานมาก ใช่ค่ะหนูก็ดูให้ย่านะ แต่หนูไม่กล้าเม้นเยอะเพราะหนูเม้นเยอะๆปุ๊บ มันทำให้เราแบบ เม้นไม่ติดอะไรเงี้ยเหมือนช่องหลักของหนูไม่ติดเลยหนูไปย้อนดูอ้าวหนูเม้นให้เพื่อนไม่ติดสักคนเลยเมื่อเช้าก็ดูให้หลายช่องเหมือนกัน แต่ว่าไม่ติดสักคน <laughs> ของพี่สาวไทยก็ไปของพี่จวนของพี่โอ๊ยไปเยอะเลยค่ะ แต่ไม่ติดสักคนเลย เดี๋ยวหนูจะเอาช่องรองไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ ใช่ค่ะย่าย่าไม่ต้องเม้นทุกอันก็ได้นะย่าเดี๋ยวมันจะ ทำให้ช่องเราไอ้เม้นยากนะย่าไม่ต้องเม้นให้หนูทุกอันก็ได้ เม้นสักสองสามอันอะไรเงี้ยสองอันอันสองอันก็พอแล้วค่ะ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยหนูเข้าใจหนูก็เสียวๆเหมือนกันเวลาหนูไปเม้นช็อตเยอะๆนะเพราะว่าเมื่อวานหนูก็ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> มันก็อดไม่ได้เนาะเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะพี่บัว ใช่ค่ะ โอ้หนูก็เคยเป็นที่แบบดูย้อนหลังให้เพื่อน2 ชั่วโมงอ่ะจบเลยคอมเมนต์ไม่ติดโอ้โห <laughs> คือแบบโอ้โห คือเราก็อยากให้เพื่อนรู้ว่าเออเรา support อยู่นะเราไม่ได้ลืมเขานะแต่มันเม้นให้ไม่ติดนะ ใช่ค่ะพี่บัว วันนี้เอาเลยหนูไม่ติดเลยช่องหลักวันนี้เดี๋ยวจะไปสำรองนะคะเพราะว่าหนูดูหลายช่องเลยหนูไปย้อนดู ไม่ติดเลย หนูก็ไม่ค่อยพิมพ์ซ้ำนะย่าหนูจะพิมพ์หลักๆหลากหลายแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเราอาจจะเว้นเยอะไปหรือเปล่าเมื่อวานมันก็เลยกลับมาเป็นคือมันเป็นหายหายค่ะ บางวันมันก็เหมือนจะได้เราก็คิดว่าได้แล้วก็ไปเว้นใหญ่เลยพอมาค่ำๆดึกๆอ้าวมันไม่ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละ อาจจะเอาเราต้องค่อยๆไปเนาะคิดว่าพอเราติดแล้วเราก็ต้องค่อยๆไปเราแบบไปเยอะๆเยอะๆมากมันก็เป็นอีก ใช่ค่ะเป็นเกือบทุกคนเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็น <laughs> ขอบคุณย่านะคะขอบคุณย่าวันนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆฝนตกเอาเราคุยเรื่องดอกไม้จบกันหรือยังเอาเศรษฐีหมื่นล้านนะคะทุกคนวันนี้เอาเศรษฐีพันล้านมาโชว์นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะพูดอีกนิดนึงแล้วเราค่อยลาเพื่อนๆนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะแต่ว่าชอบแสง แล้วก็สามารถสูงได้ถึง2 เมตรเลยนะคะ โอเค ขยายพันธุ์ด้วยกัน นี่เอาใบ ไปวางไว้มันก็จะมีลูกออกมานะคะคล้ายๆกับความตายหงายเป็นเลยคล้ายๆตระกูลเดียวกันเลยนะคะทุกคน โอเค อ้าว Hello my friend thank you for coming จาการ์ตาอินโดนีเซีย Hello I'm from Thailand <laughs> โอเคทุกคน 11 นาทีแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่บัวบุษบงสตอรี่นะคะน้องหมาพาตะกุยย่าวันวันนะคะป้าจ๋าพาสุขพี่พรพรานพรนะคะแล้วก็ my friend from Indonesia นะคะ ของป้าจ๋านี่หนูเมนไม่ติดสักอันเลยอ่ะเดี๋ยวหนูเอาช่องรองไปนะคะป้าจ๋าเพราะช่องหลักมันไม่ติดเลยขอบคุณพี่สมศักดิ์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ป้าบัวเอ้ยพี่บัว <laughs> ป้าจ๋าย่าวันโอเค วันนี้ก็ bye bye นะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ My friend bye bye.